เรียนท่านประธานสภาค่ะธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์นะคะผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลค่ะ ในฐานะ รองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการโอนงบประจำ ประจำปีนี้นะคะหลังจากการร่วมพิจารณาแล้วนะคะท่านมีความเห็นว่า กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ควรจะโอนไปงบกลางเพิ่ม หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาทค่ะ มีรายละเอียดดังนี้นะคะ โครงการที่เห็นควรโอนเพิ่มไปที่งบกลางนะคะเป็นเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ คือ หนึ่ง พัฒนาความร่วมมือและความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกับต่างประเทศ ของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม สิบเอ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นแปดร้อยบาทถ้วนค่ะ สอง ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาความร่วมมือด้านศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย และนำความเป็นไทยสู่สากลนะคะของสำนักศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยบาทค่ะ สาม มหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาตินะคะ ควรโอนไปที่งบกลางอีก สิบเก้าล้านห้าแสนบาทค่ะ สี่ การดำเนินโครงการส่งเสริมและเผยแพร่ค่านิยมและความเป็นไทยนะคะของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม อยากให้โอนไปที่งบกลางอีก แปดสิบหกล้านสามแสนสามพันแปดร้อยบาทค่ะ สี่ เงินอุดหนุนการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการนะคะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมของกรมศาสนาค่ะ อยากให้โอนไปที่งบกลางอีก สี่สิบเจ็ดล้าน เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ส่วนโครงการที่ไม่เห็นด้วยนะคะและควรจะเก็บงบไว้เพื่อดำเนินโครงการต่อไปนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการสร้างรายได้กับศิลปิน ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ควรจะดำเนินโครงการไปนะคะกับจำนวนงบ สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทค่ะ สอง โครงการถ่ายทอดงานศิลปะกับศิลปินแห่งชาติ ของกรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ก็ควรดำเนินโครงการต่อไปนะคะ สามล้านห้าแสนบาทค่ะ สาม ค่าใช้จ่ายโครงการส่งเสริมเด็กไทยเล่นดนตรีคนละหนึ่งชิ้นของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ห้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยบาทค่ะ ขอกล่าวภาพรวมนิดนึงนะคะในการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติการโอนงบประมาณในครั้งนี้นะคะเป็นความยากลำบากมากเพราะว่าจริงๆแล้วนั้นปกติเราจะต้องพิจารณาว่า เงินภาษีของประชาชนนั้นเราจะไปใช้จ่ายในโครงการอะไรที่ส่งเสริมและเป็นประโยชน์ต่อประชาชน เราเรียกสิ่งนั้นว่างบประมาณขาจ่าย แต่ในการโอนงบประมาณครั้งนี้นะคะเป็นการพิจารณาในส่วนของเอ่อ งบประมาณขารับนะคะเป็นรายได้ที่ดึงมาจากโครงการต่างๆซึ่งเป็นความยากลำบากใจเพราะจริงๆแล้วสภาผู้แทนราษฎรก็เพิ่งที่จะอนุมัติงบประมาณไปและเป็นโครงการที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ แต่ด้วยเหตุผลความจำเป็นที่เราทราบกันค่ะสถานการณ์โควิดตอนนี้เราจึงต้องมาพิจารณากัน ว่ารายจ่ายของรัฐบาลที่จะนำไปใช้อย่างไรนั้น มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูในอนาคตค่ะ เพราะมันไปส่วนเพราะมันไปอยู่ในส่วนของงบกลางนะคะงบที่เราไม่รู้เลยว่ารัฐจะไปจัดสรรอย่างไรค่ะ สำหรับการพิจารณางบประมาณขารับครั้งนี้ท่านจึงนำหลักเกณฑ์ของคณะรัฐมนตรีนะคะ เอามาวางไว้แล้วก็มาจับเพื่อสอดส่องในการตรวจสอบค่ะ โครงการที่เห็นว่าเหมาะ ควรจะตัดโอนไปที่งบกลางเราก็เห็นด้วย อย่างเช่น งบบางงบนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของ ความคิดหรืออุดมการณ์บางอย่างซึ่งไม่สามารถที่ ไม่สามารถที่จะจัดการได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ท่านขอนำเสนอการอภิปรายในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะซึ่งเป็นจำนวน งบประมาณที่ได้รับมาของปีหกสามนะคะแล้วก็โอนไปรวมสองร้อยสามล้านบาทโดยแบ่งเป็นสองส่วนดังนี้ค่ะ ตัดจากรายจ่ายประจำของกระทรวงวัฒนธรรมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านบาทขออนุญาตใช้ตัวเลขถ้วนๆนะคะแล้วก็ตัดมาจากงบลงทุนของกระทรวงวัฒนธรรมประมาณห้าสิบล้านบาทค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมนะคะถูกตัดงบตามเกณฑ์ที่มีมติครม.เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนได้วางหลักเกณฑ์ตามที่สำนักงบประมาณวางไว้โดยโอนงบประมาณในรายการที่ไม่มีการเบิกจ่ายใดๆและไม่ก่อความเสียหายให้กับราชการ งบประมาณจัดอีเวนต์สัมมนาหรือไปดูงานต่างประเทศนะคะต้องตัดออกหมดค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้กันนะคะข้อมูลในอดีตของกระทรวงวัฒนธรรมนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเบิกใช้จ่ายงบประมาณอย่างไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะมีการเบิกจ่ายงบประมาณต่ำกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดค่อนข้างมากนะคะ อย่างเช่นรายจ่ายของการลงทุนของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเบิกจ่ายได้เพียงแค่ สามสิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรมศิลปากรเบิกจ่ายได้ หกสิบเจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ และสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เบิกจ่ายได้ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเบิกจ่ายได้เพียง ยี่สิบสามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งในสถานการณ์เช่นนี้นะคะหากปฏิบัติ เช่นนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่สวนทางกับสถานการณ์ปัจจุบันที่เราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะในช่วงเวลาของโควิดนี้ท่านขออภิปรายในสามประเด็นดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขอเสนอให้โอนงบประมาณเพิ่มไปสู่งบกลางนะคะเป็นงบประมาณที่เรามองว่าไม่จำเป็นและไม่เหมาะสมกับในสถานการณ์ดังกล่าวของโควิด สิบเก้า เป็นโครงการที่สร้างค่านิยมต่างๆในสถานศึกษาค่ะซึ่งเราทำไม่ได้นะคะ ประเด็นที่สองคือไม่เห็นด้วยกับหน่วยงาน ที่ โอนงบประมาณตามพรบฉบับนี้เพราะเป็นโครงการที่จำเป็นค่ะเกี่ยวข้องกับปากท้องของศิลปินท้องถิ่นพื้นบ้านเป็นโครงการที่เป็นการลงทุนโดยตรง สามท่านอาจจะทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของของการจ่ายงบประมาณนะคะว่าเงิน แปดหมื่นแปดพัน กว่าล้านนี้จะไปนำจะใช้ไปในทางไหนค่ะ กรรมาธิการทำงานหนักกันมากนะคะก็พิจารณาการรายโครงการค่ะ ท่านขอเสนอโครงการอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะและก็จะประกอบเหตุผลต่อไปนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาความร่วมมือของความสัมพันธ์วัฒนธรรมกับต่างประเทศนะคะเหตุผลที่จะประกอบในช่วงหัวที่ท่านได้อภิปรายถึงตัวเลขไปนั้นคืออะไรของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านขอเสนอให้โอนเพิ่มจากปัจจุบันค่ะ จากเดิมที่คิด คือโอนได้เพียงแค่ร้อยละเก้าของงบประมาณที่ได้รับทั้งโครงการ ซึ่งคิดว่าส่วนนี้น่าจะตัดงบประมาณได้เพิ่มกว่านี้นะคะเพราะในสถานการณ์สถานสถานการณ์ปัจจุบันนั้นทำไม่ได้ค่ะ การจัดกิจกรรมเชิงเครือข่ายวัฒนธรรม หรือจะต้องประสานงานกับต่างประเทศ หรืออาจจะจัดสานสัมพันธ์ได้ยากกว่าปกตินะคะ พิจารณาในความพร้อมของรัฐบาลกฎหมายต่างๆแล้วนะคะยังทำกิจกรรมโครงการนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ แต่เราก็ต้องพิจารณาเป็นบางประเด็นนะคะอันไหนที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเราก็ต้องดำรงไว้ค่ะ ดังนั้นงบประมาณที่ได้รับตามพรบงบประมาณปีหกสามคือ สิบเอ็ดล้านหกแสนแปดหมื่นแปดร้อย บาทถ้วนนั้น แต่ท่านโอนมาเพียงแค่หนึ่งล้านบาทค่ะ ท่านคิดว่าควรโอนเพิ่มไหมคะ สอง ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาความร่วมมือด้านศิลปวัฒนธรรม ร่วมสมัยและนาความเป็นไทยสู่สากล ของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยท่านฟังชื่อโครงการแล้วก็ไม่แน่ใจว่าท่านได้ทำงานหรือได้ปรึกษาหารือกันหรือไม่นะคะ ท่านตัดงบประมาณเพียงร้อยละสามจากงบประมาณของโครงการ เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท เราไปต่างประเทศไม่ได้ค่ะท่าน อีกทั้งในชั้นคณะกรรมาธิการก็ได้รับฟังเจ้าหน้าที่หน่วยงานแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่า จะดำเนินการไปมากน้อยเพียงไรท่านเห็นว่าโครงการนี้ยังไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนนะคะ ควรจึงต้องปรับลดลงได้อีกค่ะ เช่นเดียวกับค่าใช้จ่ายในการจัดมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนะคะ นานาชาติลดได้เพียงร้อยละสามจากงบประมาณ สิบเก้าล้านห้าแสนบาท ซึ่งกิจกรรมนี้ต้องพิจารณาการการจัดกิจกรรมอันเนื่องจากสถานการณ์อย่างที่เราทราบกัน หากงานอีเวนต์ดังกล่าวไม่ได้จัดหรือเปลี่ยนรูปแบบเป็นออนไลน์ ก็น่าจะต้องตัดงบประมาณได้มากกว่านี้ค่ะ ต่อมานะคะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการส่งเสริมการเผยแพร่ค่านิยมความเป็นไทยค่ะ ท่านเข้าไปดูรายละเอียดของโครงการดังกล่าวนี้แล้วนะคะ งบประมาณกว่า แปดสิบหกจุดสาม ล้านบาท ท่านตัดได้เพียงร้อยละสองหรือประมาณแค่สองล้านบาทนะคะ งบประมาณดังกล่าวเกี่ยวข้องกับอะไรคะ การจัดประกวดมารยาทไทย ประกวดเรื่องสั้น ประกวดเรื่องสั้นหนังสั้นมารยาทไทยและสัมมนาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมารยาทไทยค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ ท่านคิดว่าเพียงพอกับการที่จะโอนมางบกลางหรือไม่คะ ต่อมานะคะ สี่ เงินอุดหนุนในการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยมหลัก สิบสอง ประการค่ะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ท่านประธานคะ ตอนนี้เราไม่ได้ต้องการภูมิคุ้มกัน ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการค่ะ เราต้องการวัคซีนนะคะ โครงการนี้เป็นของกรมศาสนานะคะ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาทค่ะ โอนมาเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละสองของงบส่วนนี้นะคะ งบที่ให้สำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดจัดกิจกรรมในโรงเรียนเพื่อส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการ ท่านคิดว่า ช่วงเวลานี้อย่างที่เราทราบกันทำไม่ได้นะคะ สองโครงการนี้ปกติใช้เงินหมกถึงหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านบาท แต่ฉันคิดว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนนะคะมาใช้สื่อออนไลน์ก็น่าที่จะต้องปรับเปลี่ยนและใช้งบประมาณได้น้อยกว่านี้แล้วก็โอนเงินมาช่วยเหลือประชาชนได้มากกว่านี้ค่ะ ดังที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนะคะจะขอตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมด้วยว่าส่วนใหญ่หน่วยงานในกำกับของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยจะถูกตัดน้อยที่สุดและการตัดงบประมาณไม่สอดคล้องกันกับกรมอื่นๆในสังกัดค่ะ ในทางกลับกันนะคะก็มีโครงการบางประเภทที่ใช้งบประมาณดังกล่าวไปสู่ศิลปิน เป็นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นงบลงทุนคือใช้แล้วตามโครงการที่อนุมัติไปตามงบประมาณปีหกสามนั้นจะยิ่งเป็นประโยชน์กับประชาชนมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ท่านตัดไปจึงเป็นเรื่องย้อนแย้งมากตัดงบลงทุนแต่ท่านกู้เงินสี่แสนล้านเพื่อจะมาลงทุนและท่านจะตัดงบลงทุนเพื่ออะไรคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ โครงการเหล่านี้ค่ะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมไปลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการสร้างรายได้กับศิลปินนักแสดงพื้นบ้าน ชุมชนเจ้าของมรดกภูมิปัญญากว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเดิมงบก็น้อยมากอยู่แล้วค่ะ มีงบอยู่ประมาณสิบสองล้านบาทนะคะท่านก็ไปตัดเขาอีกค่ะท่านตัดมาทำไมคะ หรือโอนงบ โครงการถ่ายทอดงานศิลปินกับศิลปินแห่งชาติของกรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมถูกตัดถึงร้อยละ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนเยาวชนครูอาจารย์และประชาชนในหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนในระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคระดับชาติให้ได้เรียนรู้การสืบสานมรดก นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีข้อสังเกตในการโอนงบประมาณที่จะยกร่างเช่นค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมเด็กไทยเล่นดนตรีคนละหนึ่งชิ้นของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ซึ่งเป็นงบจัดกิจกรรมส่งเสริมให้เด็กเล่นดนตรี มีการโอนงบไปถึงร้อยละเก้าสิบสามท่านเข้าใจค่ะ แต่ตรงนี้คือต้องเข้าใจก่อนว่า ถ้าเราไม่โอนไปและดำเนินไปตามโครงการนั้น ครูก็จะมีรายได้นักเรียนก็มีทักษะทางอาชีพทางศิลปะ ผู้ผลิตดนตรีก็สามารถผลิตเครื่องดนตรีได้ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะซึ่งท่านก็ตัดไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอยกตัวอย่างอีกโครงการนะคะเป็นโครงการที่ไม่ควรตัดแต่ท่านก็ตัดโอนงบประมาณแม้จะน้อยแต่ก็ขออภิปรายในถึงประโยชน์ของโครงการดังกล่าวนะคะโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมภาพยนตร์วีดิทัศน์ของสำนักงานปลัด ตั้งโอตั้งโอนงบประมาณไว้เจ็ดล้านบาท ท่านคะ เวลาที่เราทำภาพยนตร์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราได้ประโยชน์คือการประชาสัมพันธ์ ประเทศของเราสู่ต่างชาติค่ะ มันเป็น มุมมองของการสร้างภาพยนตร์ของหลายๆมุมมองที่จะนำเสนอประเทศไทยสู่ต่างชาติค่ะ และสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวในอนาคตไหม และสิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์ มากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจการทำภาพยนตร์หรือไม่ เพราะท่านได้ประโยชน์นอกจากความบันเทิงของคนที่ได้รับชมแล้ว เรายังมีประโยชน์ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ประเทศด้วย ทั้งนี้ท่านขอสรุปว่าการโอนงบประมาณครั้งนี้เกิดขึ้นจริง กรมต่างๆยังไม่จริงใจและยังห่วงงบไว้นะคะ อย่างอย่างที่ท่านได้กล่าวในคำในคำปรารภ โดยเฉพาะในส่วนที่ยังเป็นโครงการที่ยังไม่จำเป็นในสถานการณ์ช่วงนี้และยังไม่เร่งด่วน ในขณะเดียวกันงบ ก็ควรที่จะต้องสงวนไว้ในเรื่องของงบลงทุนที่จำเป็นและกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้วค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในการตรวจสอบของการทำงาน ในคณะกรรมาธิการเนี่ยท่านก็ได้ถามประเด็นของเรื่อง ปรับแผนอย่างไรให้เหมาะสมกับยุค New Normal หรือความปกติใหม่ ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่มีหน่วยงานใดตอบได้ชัดเจนนะคะ ท่านจะเฝ้าติดตามสังเกตว่าการใช้งบประมาณหรือการของงบประมาณต่อไปนั้น จะยังใช้เท่าเดิมหรือไม่ หรือกิจกรรมไหนที่จะต้องตัดหรือไม่เหมาะสมเพราะยุค New Normal ต่อไป ก่อนที่การอภิปรายของท่านจะจบลงในสถานการณ์ระบาด โควิดตอนนี้นะคะ เรา เคยคิดหรือไม่ว่ามันจะมีการระบาดระลอกสองนะคะ เราเตรียมรับมือกับมันอย่างไรนะคะ ดังนั้นเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้น ขอเสนอให้แก้ไขมาตราสี่วรรคแรกให้ระบุไปอย่างชัดเจนค่ะว่า งบประมาณที่ตั้งไว้ดังกล่าวนั้น ที่โอนไปสู่งบกลางนั้น ก็ต้องใช้จ่ายเพื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใช้ในสถานการณ์ภัยแล้ง หรือสาธารณภัย นะคะ และท่านคิดว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่รัฐบาลจะพิสูจน์ตัวเองว่าเงิน แปดหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทที่โอนมาจากหน่วยงานต่างๆ กระทรวงต่างๆนั้น ท่านต้องพิสูจน์ฝีมือค่ะ เพราะประชาชนนั้น จะเป็นคนตัดสินว่าท่านใช้เงิน แปดหมื่นแปดพัน ล้านนี่ได้คุ้มค่ากับหยาดเหงื่อแรงงานที่เขาเสียภาษีหรือไม่ ขอบคุณค่ะท่านประธาน